นี่ฉากแบบหนังพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์ แต่อ้า
คนเดียว
เดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟ เห็นไหม
มีกี่ตัว
อ่ะเอาหัวจุ่มหน้าผาดิเอาหัวจุ่มหน้าผา <laughs> เอาหัวจุ่มหน้าผาแบบหนังอ่ะ
สาร เกะกะนั้นน่ะ
เราพาปีนขึ้นเราพาปีนขึ้น ไปมัน
คนที่ไปตรงนั้นถ้ามันเริ่มใหม่นี่คือสงสาร
อ่า
เกมนี้ก็เนาะ ทำโหดเกิน
อ้าวแล้วนี่มันก็อ๋อ ม
เรียก
มัน
า
ชิงชิงมีคนได้อีกคน
วนด้วย
มาดิ
มันน่าเซ็งจริงเลย
ได้เวลาใช้แท็กติกในตำนานที่ไม่ได้เล่าเรียนมาเบื่อ
มีคำสั่งของดีนะเนี่ยเป็นคอมมานด์
ว้า วว้าว
โอ้ย
ได้เวลา พี วี พี Montage อีกแล้ว
เพื่อนพาเฉยเพื่อนพา
พีพีมันขาด
เรียกว่า Montage Montage Montage
เฉยอ้าวโดนเหรอ
มันขาด
ทางนี้
เป็นคนไม่ไหวแล้ว
ก็ใส่ เออเออเออธนูมันง้างนานอยู่เนาะ อยู่เนาะ
ไม่ไหว แม่นี่ปวดหัว
โอ้ยโดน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 เจ็บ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 
ปวดหัวเกิน
เออ
โอ้
นี่ยิงสุ่มล้วนๆเลยนะ
มันจะยอมใจเย็นๆแล้วให้
ธนูมันง้างนานอ่ะ
โอ้หัวด้วย
โอ้โหโอ้โห โหนะเราเนี่ย
เป้านิ่งอ่ะก้าวเป้านิ่งอ่ะ
ต้องไม่เป็นเป้านิ่งต้องไม่เป็นเป้านิ่ง
Triple marker
โอ้ยเฮีย
มาดิวนมาวนมา
หนูแพ้เลยเนี่ยเมื่อกี้หนูว่าอะ
เฟชิ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
หนูก็อยากได้ยินเสียงพี่หนูไม่ได้ยิน
มาที่ต่อ
ขอขอแต้ม
เสียงทันเลย
กันนะ
ต่อแป๊บขอแต้มต่อแป๊บ
มีกี่อัน สิบห้าอัน
อะไรอีกอะ ไม่ยิงเลย เราวิ่งให้ก้าวยิงอย่างเดียว
ได้ยินเสียงปิ๊งอยู่หลายรอบ
แล้วทำไมไม่ยิง
เอางั้นเราอ่อนให้ด้วยการใช้ธนู พี วี พี
แกก็ไม่ให้ฉันมีฉันไปแล้วบายขโมยปิ้ว
เมาส์มันก็ เราปรับ cursor ให้ช้าไปปะเนี่ยไม่ถูกใจเลย
พีพี
หนึ่งจุดหกก็เร็วไปนี่
จะติ้งอยู่ทางตรง
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
N A
ไม่ซื้อกวนไปเลย
ยิงมั่วอย่างเดียว
M A R K E R S
โอเคโอเคโอเค
มืดโอ้ยโดน
M
ดีเลือดกลับมาได้นิดนึง
E N A โว้ย ยากที่หายเลย
โอ้โห
ไม่หมดประเภทที่ยุทธ
อย่าหลบสิ ไอพวกชอบวิ่งวน
เขาทำไงเยี่ยมมาก เดี๋ยวมึงกดอีโมด นี่ให้หน่อย
เออโอ้โห
โดน
เฮ้ยนี่มันธนู sniper เปล่า หลบแป๊บ
ได้อยู่
อ่ะให้ก้าวฮีเลือดอ๋ออ๋อเราก็ต้องเราก็ต้องสู้
อ่ะ อ่ะ
เอาวืด
เล่นเกม Tower Defense Sim
แล้วไงแล้วแล้วเราก็ตัดออกไงล่ะ
ดีกว่า
โอเค ว้าวว้าวว้าว
แต่มันก็จะเหนื่อยไงล่ะ
ได้คลิปแล้วพี
โอ๊ย
วี พี นะอืออืออือโอ้ยโอ้ย
ไฮไลท์แล้วก้าวได้ไฮไลท์แล้ว
รัวหกนัด
ไอที่หนูพูดอะ
ได้ไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์แล้ว
เออ
ไอที่หนูพูดครับ
ไฮไลท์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 
พี่ก็ตัดออกได้
ไม่ได้กี้
เออ
เสียงพูดที่หนู
เออเออ เอ
โอ้ตายเลย
อจบ
โอ้เหลือ
easy
เบอร์มาก
รีเลเวอร์เก้าพัน
เบอร์จวดเดอะแม็ก
เออ
easy โอเค
ก็พี่ก็ตัดออกไปดิ
PVP วันเทสุด epic